สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องงานเกษตรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ ในการปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะนะคะ จะต้องมีวัสดุและอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ที่ใช้ในการปลูกดังต่อไปนี้นะคะ มาดูที่วัสดุกันก่อน วัสดุก็คือเป็นสิ่งของที่เราใช้แล้วมันก็จะหมดไปนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนหรือว่าเราจะเป็นดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะ จะใช้สำหรับทำให้รากพืชเนี่ยยึดเกาะนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะสองนะคะก็จะเป็นแกลบดิบนะคะ หรือว่าถ่านแกลบนั่นเองค่ะ เราจะนำมาผสมกับดินนะคะ เพื่อทำให้ดินนั้นร่วนซุยนะคะ แล้วก็น้ำกับอากาศเนี่ยจะผ่านได้สะดวกนะคะทำให้รากของพืชนั้นชอนชัยได้ง่าย ยังช่วยปรับสภาพดินนะคะ ให้เกิดความสมดุลแล้วก็ป้องกันพวกโรคที่เกิดในดินนะคะ และยังช่วยดูดซับความชื้น แล้วก็ลดความร้อนที่อยู่ภายในดินด้วยนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของแกลบนั่นเองนะคะสามนะคะจะต้องมีปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกนะคะ ซึ่งปุ๋ยหมักกับปุ๋ยคอกเนี่ยจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่อยู่ในดินนั่นเองค่ะสี่นะคะ ปูนขาว ปูนขาวก็ไม่ใช่ปูนซีเมนต์ที่เรามาทาพื้นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นปูนนะคะที่ได้จากหินปูนนะคะ ได้จากการเผาไหม้ของหินปูนนะคะ หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะคะ เมื่อเผาไหม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นแคลเซียมออกไซด์นะคะ ใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดนะคะ ให้มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือภาชนะที่เราใส่นั่นเองนะคะ ภาชนะที่เราใส่นะคะ ก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ เอาตามความสะดวกของเราที่มีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำนะคะ หรือว่ายางของรถยนต์ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ หรือว่าท่อนคอนกรีตก็ได้นะคะกาบมะพร้าวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ กระบะเปลือกไม้ อันนี้เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ กระถางดินเผา หรือจะใช้เป็นพวกขวดน้ำพลาสติกนะคะ หรือว่าของที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย ถ้าจะให้ประหยัดก็คือใช้อุปกรณ์ของเราที่มันมีอยู่นะคะนำมาประยุกต์ใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือนะคะ ที่ใช้ในการปลูก ผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ก็จะได้แก่ช้อนปลูกนะคะ อันนี้เป็นช้อนปลูกเราเคยเรียนไปกันไปแล้วเนาะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ในงานเกษตรนะคะ ช้อนปลูกจะใช้ทำอะไร ช้อนปลูกใช้ขุดย้ายต้นกล้านะคะ หรือว่าใช้ขุดหลุมปลูกพืชก็ได้นะคะ หลุมที่เป็นหลุมเล็กๆนะคะ ใช้ตักดินหรือว่าตักปุ๋ยก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นส้อมพรวนนะคะ ส้อมพรวนก็มีลักษณะเป็นไงคะ คล้ายๆกับช้อนเลยเนาะ ช้อนกับส้อมคู่กันนะคะ เป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้ทำให้เอาไว้พรวนดินนั่นเอง ทำให้ดินนั้นร่วนซุยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัวรดน้ำนะคะ ใช้รดน้ำผักสวนครัวที่อยู่ในภาชนะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วผักสวนครัวที่อยู่ในภาชนะเนี่ย ถ้าเราใช้สายยางรดนะคะ มันก็อาจจะทำให้ ผักของเรานั้นต้นหักได้นะคะ ถ้าสายยางมันน้ำมันอาจจะแรงเกินไปนะคะ ก็ใช้เป็นบัวรดน้ำจะดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ อย่างง่ายๆนะคะ ก็เป็นผักชีนะคะ วันนี้จะเป็นตัวอย่างของการปลูกในวงล้อนะคะ ยางล้อรถยนต์ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ผักชีนะคะ เป็นผักที่ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบก้านนะคะ เราสามารถนำมารับประทานสดก็ได้นะคะ ใช้เป็นเครื่องเคียงนะคะ ของอาหารต่างๆ ใช้ตกแต่งอาหาร ส่วนลำต้นและรากนะคะนำไปทุบสับให้ละเอียด ก็จะใช้เป็นเครื่องเทศสำหรับปรุงอาหารก็ได้นะคะ ทำให้มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ ผักชีเนี่ยเราจะขยายพันธุ์หรือว่าปลูกโดยการใช้เมล็ดนะคะ ก็จะง่ายเลยนะคะ การเจริญเติบโตของเขานะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในดินร่วนแล้วก็ดินร่วนปนทรายนะคะ การปลูกผักชีในภาชนะ อันนี้ที่คุณครูเลือกมาก็จะเป็น ล้อรถยนต์นะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องผสมดินก่อนนะคะ โดยการใช้ดินร่วนสองส่วน ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะคะหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดิบนะคะหนึ่งส่วน ใส่ปูนขาวลงไปเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้านะคะ เพื่อฆ่าเชื้อที่อยู่ในดิน แล้วก็ปรับสภาพของดินให้มีความสมดุลนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ตักใส่ภาชนะเลยตามภาพอันนี้นะคะ คลุกส่วนผสมของดินนะคะสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะเลย เสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ทั่วเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์หว่านให้ทั่วเลย หรือว่านักเรียนจะนำเมล็ดผักชีนะคะ ไปแช่น้ำค้างคืนไว้ก่อนก็ได้นะคะ สักหนึ่งคืนนะคะ แช่น้ำใส่ผ้าเอาเมล็ดนะคะ ใส่ผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ชุบผ้าชุบน้ำให้มันเปียกๆนะคะ แล้วก็นำมาห่อเอาไว้นะคะ ไม่ต้องแช่เอาไว้ทั้งคืนนะ ถ้าแช่ทั้งคืนเมล็ดอาจจะเน่าได้นะคะ เอาผ้าชุบน้ำห่อเอาไว้ก็ได้นะคะ พอเราได้เมล็ดมาแล้วนะคะ ก็หว่านเมล็ดลงให้ทั่วภาชนะเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันเมล็ดก็จะงอกเป็นต้นผักชีขึ้นมานั่นเองนะคะ ถ้าจะให้ดีให้นักเรียนหาวัสดุมาคลุมทางด้านหน้าด้วยเพื่อป้องกันความชื้นออกจากดินนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีการปลูกนะคะ ผักสวนครัวก็คือผักชีนั่นเองนะคะ ผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เพาะพันธุ์ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือสะระแหน่นะคะสะระแหน่เนี่ยเป็นผักที่นิยมใช้ปรุงแต่งกลิ่นอาหารประเภทยำลาบพวกนี้นะคะ ก็จะใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะคะทำให้ดูน่ารับประทานนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ขับลมถอนพิษคละถอนพิษไข้นะคะนำไปสกัดทำเป็นน้ำมันหอมระเหยด้วยนะคะ ใบมิ้นใบมิ้นนั่นเองนะคะอาสะระแหน่นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะคะ โดยวิธีการปักชำก็คือเด็ดเอากิ่งของเขามาแล้วก็เป็นไงเลยคะไปปักได้ได้เลยนะคะ ก็คือสะระแหน่เนี่ยจะเจริญเติบโตได้ทั้งดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายได้ทั้งนั้นเลยนะคะ การปลูกสะระแหน่ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เหมือนกันเลยกับผักชีนะคะ ให้ผสมดินก่อน โดยการใช้ดินร่วนสองส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนและแกลบอีกหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ปูนขาวเล็กน้อยนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ เราก็คลุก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 ส่วนผสมของดินให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เลือกกิ่งสะระแหน่ที่ไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไปปักลงไปในดินนะคะ โดยให้มีส่วนที่โผล่พ้นดินขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ปักลงไปได้เลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ในการขยายพันธุ์หรือว่าในการปลูกสะระแหน่นั่นเองค่ะ เราเรียนรู้วิธีการปลูกผักสวนครัวในภาชนะกันไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะค่ะหนึ่งนะคะ การรดน้ำเราควรที่จะรดน้ำวันละสองครั้งเช้าและเย็น โดยวิธีการรดนะคะ เราจะรดให้พอชุ่มค่ะ แต่ไม่ใช่แฉะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ารดแฉะจนเกินไปก็จะทำให้รากของพืชนั้นเน่าได้นะคะสอง การพรวนดินนะคะ การพรวนดินนะคะ เราจะทำทุกๆ สิบถึงสิบห้า วันหรือว่า สอง อาทิตย์ทำครั้งก็ได้นะคะ เพื่อช่วยทำให้ดินนั้นร่วนซุยนะคะ รากของพืชเนี่ยจะชอนชัยไปได้นะคะ ช่วยเพิ่มอากาศให้กับในดินนะคะสาม การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้นะคะ ควรจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อย่างเช่นพวกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือว่าน้ำชีวภาพก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารพิษตกค้างในดินนะคะ และผักสวนครัวที่ปลูกนะคะ มันจะไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ การใส่ปุ๋ยให้ผักสวนครัวนะคะ เมื่อเริ่มปลูกนะคะ เราจะคลุกเคล้าไปแล้วนะคะจำได้ไหมคะอัตราส่วนของดินก็คือดินสองส่วนแกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้หนึ่งส่วนใช่ไหมคะ เราก็จะคลุกไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะปลูกแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปุ๋ยที่จะใส่เราจะใส่เป็นน้ำปุ๋ยชีวภาพก็ได้นะคะ เดือนละสองครั้งนะคะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินให้แก่พืชผักสวนครัวนั่นเองนะคะสี่การกำจัดวัชพืช วัชพืชคืออะไรคะ วัชพืชก็คือหญ้านะคะ หรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นเอง สิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในภาชนะที่เราปลูกผักสวนครัวนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีวัชพืชอยู่เนี่ย มันก็จะแย่งอาหารของพืชผักสวนครัวที่เราปลูกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อพบวัชพืชเราต้องรีบเป็นไงคะ ถอนออกมาทั้งรากทันทีเลยนะคะห้านะคะ เราจะต้องป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชก็คืออะไรคะ ก็คือหนอนและแมลงต่างๆที่กัดกินใบและก็ลำต้นของผักสวนครัวของเรานั่นเองนะคะ เพราะนั้น เราจึงควรที่จะรู้จักแล้วก็ป้องกันการกำจัดอย่างถูกวิธีนะคะ อย่างเช่น การจับหนอนที่อยู่บนต้นพืชออกนะคะ ถ้าเราเห็นเป็นไงคะ เราก็ต้องเอามันออกนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะคะ ถ้าจำเป็นเนี่ยให้ใช้สารสกัดจากสมุนไพรนะคะ อย่างเช่นพวกสะเดาพริก หรือว่ากระเพราพวกนี้นะคะ ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน ก็จะไม่มีศัตรูพืชมารบกวนพืชของเราแล้วค่ะ ไม่ควรใช้สารเคมีนะคะ เพราะถ้าเราใช้สารเคมีเราเก็บมากินก็จะเป็นอันตรายต่อตัวของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนทราบถึงวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลรักษาผักสวนครัวในภาชนะกันไปแล้วนะคะ จะเป็นประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ จะมีประโยชน์อะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ การปลูกผักสวนครัวในภาชนะเนี่ยทำให้เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ นอกนอกเหนือจากการเรียนนะคะ หน้าที่ของนักเรียนในวัยนักเรียนก็คือเรียนหนังสือช่วยงานบ้านพ่อแม่บ้างนะคะ เวลาที่เหลือจากงานต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถนำมาปลูกผักเอาไว้ใช้กินในครอบครัวเราด้วยก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่ง ในการปลูกผักสวนครัวที่เรามีเองที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าปลูกได้เองนะคะ จึงต้องไม่ไม่ต้องนำไปซื้อนั่นเองหาซื้อตามตลาดนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ และประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือจะทำให้เรามีผักสดสะอาด แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีเอาไว้รับประทานภายในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะของเรานะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนบอกการดูแลรักษา การปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ สอง ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ และข้อที่สามนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเลือกปลูกผักสวนครัวในภาชนะมาหนึ่งชนิดนะคะ จากตัวอย่างของคุณครูก็ได้หรือว่านอกเหนือจากนั้นก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนสนใจเลย แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายภาพขณะนักเรียนกำลังปลูก แล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้กับการปลูกผักสวนครัวในภาชนะกันไปแล้ว การดูแลรักษา แล้วก็ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวนะคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม อย่าลืมปลูกผักสวนครัวแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ